จริงๆครับไม่มีอะไรจริงนี่ครับดูท่าเต้นของตะเภาแก้วซะก่อนครับ สวัสดีครับสวัสดี FC แฟนหมัดมวยทุกท่านครับมาครับเปิดมาแล้วครับ ตะเภาแก้วยกที่2เจอกับทางเฟอร์รารี่ครับมวยคู่นี้ชกกันไว้เมื่อวันที่ 21 มีนาคม 2565 เวทีราชดำเนินครับมาดูไฟมันๆเกมสนุกสนุกครับทางช่อง YouTube ของเราครับนี่คือเฟอร์รารี่ครับกางเกงน้ำเงินครับแล้วก็คนที่เดินเข้าหาก่อนคือตะเภาแก้วครับ ต้องบอกว่าเป็นแนวหน้าของค่ายมวยสิงห์มาวินครับปี 2565 ครับไฟนี้หลายคนน่าจะจำได้ดีครับบรรยากาศคึกคืนเวทีมวยราชดำเนินตอนนี้ยกที่2เฟอร์รารี่ยังจดๆจ้องๆด้อมๆมองๆอยู่นะครับอาศัยจังหวะวงนอกครับโชว์ skill ต้องบอกว่าความเหนือชั้นของวงนอกครับแต่ว่าตะเภาแก้วเองนี่แกมวยเข่าครับเดี๋ยวต้องรอดูครับว่าแกจะเข้าไปขย่มตีเกี่ยวคอดึงคออย่างไรครับตอนนี้เพิ่งยกที่2เท่านั้นเองครับแฟนหมัดมวยครับเข้ามาแล้วฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้ทีมงานด้วยครับแล้วก็กดแชร์ครับเป็นกำลังใจให้กันครับ นี่เป็นอีกหนึ่งคู่ที่น่าดูน่าจับตามองครับ เตะขวาไปครับ โอ้โห ลูกนี้ เฟอร์รารี่นี่วิ่งเข้าไปเตะดื้อๆครับ ตะเภาแก้วเองก็ยังจดๆจ้องๆครับยก2พยายามเดินครับเร่งจังหวะขึ้นมานิดหน่อยครับ เตะขวาไปตะเภาแก้วเฟอร์รารี่มีหมัดขวา อย่างไรดีครับ เดินครับเดินถีบซ้ายเตะขวาไม่โดนครับเฟอร์รารี่คืนไปได้ไหม ยังไม่ถึงยังไม่ถึง นี่ครับหมัดซ้ายหมัดขวาครับเฟอร์รารี่อัปเปอร์คัตซ้ายแล้วพยายามตามด้วยฮุกขวาครับ ตะเภาแก้วนี่แกดื้อนะ แกไม่สนหรอกครับแบบนี้ครับแต่ว่าเป็นนักชกที่ดื้อมากๆครับมาเลยครับ นี่ครับหน้าเข้าไปถูครับถูถูแล้วก็ตีไหม เป็นอีกหนึ่งนักชกที่ผมชอบพอสมควรเลยครับสำหรับตะเภาแก้วครับเป็นนักมวยที่ขยันครับขยันเดินบุกเดินบูครับ นี่ครับอายุยังน้อยครับไปได้อีกไกลครับโอ้ยแข้งขวาแข้งขวาของเฟอร์รารี่ เตะขวาไปหมัดขวาคืน ศึกนี้พูดถึงเรื่องหน้าเสือก็อยู่ที่ตะเภาแก้วครับนี่คือศึกสิงห์มาวินครับ ศึกสิงห์มาวินเวทีราชดำเนินเตะขวาสวยตะเภาแก้ว เฟอร์รารี่ว่ายังไงครับเฟอร์รารี่พยายามจะกดแขนลงครับแต่ว่าตะเภาแก้วอย่างที่บอกครับเขาคือมวยเข่าอาชีพ พยายามที่จะ เบียดครับแล้วก็ล็อกคอไว้ไม่ได้ตี ไปยก2แล้วครับไปยก2ดูครับศึกสิงห์มาวินวันนี้ครับ24 มีนาคม 2565 ครับเตะขวาไปครับ ดูครับ ขึ้นยก3ครับ เฟอร์รารี่น่าจะต้องเจอการไล่แขนแล้วครับมาดูครับเพราะว่าตะเภาแก้วเร่งเครื่องขึ้นมาตีเข่าเต็มที่ครับ เตรียมขยี้เต็มถังแล้วครับแบบนี้ครับดูทรงแล้วน่าจะได้ดูมวยปล้ำแล้วครับ เอาละครับตะเภาแก้วเดินเดินถีบถีบนำเตะขวาตามพยายามจะจับหูแต่ว่าโดนเข่าของเฟอร์รารี่ครับกระชากตีครับ นี่ครับ เสียบไปครับเสียบซ้ายสวยครับเฟอร์รารี่ โอ้โหตะเภาแก้วยังไงดียังไงดี ตีซ้ายครับดูครับเร่งเครื่องขึ้นมาครับ เขย่าหมุนออกมาตีขวาครับตะเภาแก้ว หาอะไรสิครับเฟอร์รารี่เจอเกาะติดหนักๆแบบนี้จะแก้เกมอย่างไรครับยก2เมื่อกี้เขาทำได้ดีแล้วครับ แต่ว่าการเร่งเครื่องของตะเภาแก้วขึ้นมานี่เดี๋ยวรู้กันครับ เฟอร์รารี่ก็บอกว่ามาเลยมวยเข่ามาไล่แขนสู้เลยนะครับ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งคู่ที่ดีเลยครับนี่คือคู่เอกของรายการครับถ้าเทียบวันนั้นน่าจะเป็นคู่สุดท้ายเลยนะครับคู่8ของรายการครับ ตีขวาครับตะเภาแก้วยก3นี่แรงขึ้นมาครับเริ่มจะตีได้เหมือนกันเฟอร์รารี่นี่พยายามจะไล่แขนเหมือนกันครับแต่ว่าตะเภาแก้วนี่ดื้อเหลือเกินครับดูครับกดตี ล็อกแล้วก็ขวาของเฟอร์รารี่ก่อนครับแล้วก็พยายามที่จะออกเข่าซ้ายครับมาบังเอาไว้ครับ ถือว่าเป็นอะไรที่สนุกสนานน่าลุ้นน่าเชียร์ครับ นี่ครับแกจะเดินไปจับอย่างเดียวครับ แต่ว่าเฟอร์รารี่ขวาไว้ตีขวาตีซ้ายเสียบเข่าซ้ายเสียบเข่าซ้ายครับเคาะคนละดอกเคาะคนละตีซ้ายครับตะเภาแก้วครับ เอาละครับ ทีมงานสั่งเดินต่อครับตะเภาแก้วก็เดินครับถีบซ้ายเตะขวาเฟอร์รารี่สาดขวาสวยเอาตีเข่าขวาไป หมุนหมุนหมุนขึ้นไม่ขึ้นตีขวาครับเอา ตีซ้ายครับตะเภาแก้วตีซ้ายคืนเฟอร์รารี่ตีซ้ายมาตะเภาแก้วตีซ้ายอีกหนึ่งทีครับ โอ้โหบรรยากาศในเวทีดีมากๆครับ นี่ครับขยับไปเตะซ้ายสวยโอ้โหแข้งซ้ายตรงนี้แข้งขวาไปอีกปัจจิโท โอ้ มาแล้วครับ ดึงดึงเฟอร์รารี่หรือเสียบเข่าซ้ายครับ ปลายยกนี่เฟอร์รารี่กลับมาดีครับปลายยก3ครับ ตอนแรกก็เหมือนจะหนีเข่าไม่ออกเหมือนกันครับแต่ตอนนี้นี่เริ่มจะทั้งเข่าทั้งแข้งครับเอาคืนให้ตะเภาแก้วครับ แต่ว่าบรรยากาศตะเภาแก้วในเวทีนี่ยังดีอยู่นะครับ นี่ครับเตะขวาขวาคืนขวาไปเสียบเข่าขวาอีก ดึงดึง ก็ถ้าเจอตะเภาแก้วก็ต้องเล่นแบบนี้ครับต้องฝีมือจัดๆหน่อยครับแล้วก็ไล่แขนสู้ให้ได้ครับ ตะเภาแก้วนี่เป็นมวยที่มีแรงครับก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่ลุ้นได้ทุกยกครับนี่ครับก็จะเดินตลอดครับนี่ครับตีขวาขวาคืน ดึงดึงเสียบเข่าซ้ายครับ เรื่อยๆครับเตะไป ยังไงครับกดลงมาได้ตีไหม จะขึ้นตีมันตีลำบากนะ ตะเภาแก้วนี่เริ่มจะเกาะติดหนักๆแล้วครับนี่ครับใส่ซอกคอไปเรื่อยครับ โอ้ถ้าเจอแบบนี้ปวดแขนแทนเลยนะผมเห็นนะ นี่ครับตั้งการ์ดดีๆเสียบเข่าโอ้โหเฟอร์รี่ดักดีครับวันนี้ครับ ดักดีดักหล่อเหลือเกินครับ ตะเภาแก้วนี่เกาะยังไม่ติดครับ ดูครับ เกาะไม่ติดแล้วครับคิดตังได้ไหมครับแบบนี้ครับ ต้องติดกว่านี้ครับหรือว่าอาจจะต้องมีอาวุธนำไปด้วยครับตีซ้ายครับมาครับ กดเคาะตีขวาครับซ้ายมาครับ เฟอร์รารี่นี่ดูออกได้เนื้อครับได้เนื้อกว่านะครับออกได้เนื้อได้เน้นกว่าครับดูจากสายตาตรงนี้นะครับ แฟนหมัดมวยมองยังไงก็คอมเมนต์เข้ามาบอกกันได้นะครับเตะขวาไปเอาขวาคืนขวามาโอ้โหดูสิครับ แม่เจ้าโว้ย เสียบไปครับ ตีขวา ตีขวาคืน นี่ครับ ต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งไฟท์ที่ประทับใจแล้วครับสำหรับ FC แฟนหมัดมวยทุกท่านครับนักมวยใส่กันมันๆครับ ไล่ไปไล่ไปตีเข่าขวาเอา อู้ตะเภาแก้วก็ชอบนะ ขยันเดินดีนะครับเดี๋ยวก็อายุไปสัก24 25นี่อาจจะมีอาวุธเพิ่มขึ้นมานะครับถึงตอนนั้นแล้วแต่ว่าถ้าอาวุธเท่าเดิมนี่ผมว่ายังไม่ได้นะครับ สำคัญเลยคือร่างกายแกดีนะครับรูปร่างก็ไม่ขี้เหร่ครับ แต่ว่าตอนนี้มาเจอจอมฝีมือแบบเฟอร์รารี่ครับ ต้องมีหมัดมีอะไรหน่อยนะถ้าจะเอากับเฟอร์รารี่นะ ดูครับเดินไปครับเฟอร์รารี่นี่หมุนออกซ้ายครับ ต่อยหมัดขวาไป ตะเภาแก้วนี่มีลูกเดียวแหละลูกนี้ละถ้าไม่ตายถ้าหากินนะ ถ้าไม่ตายของเขาครับ เดินเข้าไปกอดคอหอมแก้มครับไปแล้วครับเตะขวากอดคอกอดได้ไหมกอดแล้วตีไหม ตีซ้ายไปเบาๆครับ ดูตามสายตาตรงนี้ก็ดู ยังดูไม่พอครับต้องเอาอีกครับตะเภาแก้วครับ เตะขวาครับ ลูกชัดเจนมันอยู่ที่เฟอร์รารี่นะครับตีซ้ายครับแต่ว่าดุลพินิจกรรมการเนี่ยอาจจะให้ลูกขยันหรือเปล่าไม่รู้เดี๋ยวดูกันครับว่าผลการตัดสินออกมาจะเป็นอย่างไรนะครับ นี่ครับมาข้างหลังมาข้างหลัง โอ้โหตะเภาแก้วเอาหน่อย มาเฟอร์รารี่บอกเข้ามาเลยเตะขวามาตะเภาแก้วเตะซ้ายไปเตะขวามาโอ้โหศอกครับเตะขวาอีกครับหนักๆเตะขวาไปครับเฟอร์รารี่โอ้โหหมัดขวาครับ อู้ปลายยกมีเสียวครับถ้าโดนจังๆนี่ก็ล้มปังงางได้เหมือนกันนะครับแบบนี้ครับ ดูครับมั่นใจครับ เต้นย้อยย้อยย้อยครับส่วนทาง ตะเภาแก้วนี่โอ้พัก เซามีแห้งก่อนครับ มายกที่5ว่ากันต่อครับตะเภาแก้วเอายังไง น่าจะเดินแหละนะครับน่าจะเดินแหละต้นยกนะครับเดินก่อนอยู่แล้วครับ นี่ครับเฟอร์รารี่ถอยครับเตะไปเตะขวามาตะเภาแก้วเบียดเบียดเบียดตีซ้ายตีขวาตีขวาเอา จะเดินได้สักกี่น้ำครับอย่างนี้ก็ถือว่าสนุกนะครับมวยคู่นี้ครับ ตะเภาแก้วก็เบียดตลอดครับเฟอร์รารี่ก็โต้ครับ นี่ครับกดไปครับตีตีครับ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเกมที่ดีนะครับ นักมวยออกอาวุธให้เราได้ดูตามรูปแบบหรือว่าเต็มรูปแบบตามความสามารถที่เราคาดการเอาไว้ครับของแต่ละทั้งคู่ครับ อย่างตะเภาแก้วนี่ก็มวยเข่าอาชีพนะเขาก็พยายามที่จะเดินเข้ามากอดคอตีเข่าครับส่วนเฟอร์รารี่เป็นพวกอาวุธครบเครื่องครับก็โชว์ให้เห็นแล้วครับทั้งเข่าทั้งแข้งทั้งหมัดครับเขามีมาครบเหมือนกันครับ ตะเภาแก้วเดินต่อเตะขวาดูสิครับ ตะเภาแก้วพยายามเบียดตีครับตีขวา ตีซ้ายเอาขยันขยัน ขยัน เกมยังไม่จบอย่าเพิ่งนับศพทหารครับแบบนี้ครับ เต้นย้อยย้อยดูพอใจครับ ทีมงานตรงนี้เสียน้องหรือเปล่า เสียน้องน่าจะโบกไม่ให้เข้านะ โบกไม่ให้เข้านะโอ้โห พอแล้วพอแล้วนะผมดูก็ ไม่น่าจะรอดนะครับ แต่ว่าถ้าให้คะแนนทุกยกนี่ก็อาจจะดูก็ได้นะเพราะยกหนึ่งเราไม่ได้ดูใช่ไหมเราดูกันยก2ยก3ยกหนึ่งไม่มีอะไรจริงๆครับไม่มีอะไรจริงนี่ครับดูท่าเต้นของตะเภาแก้วซะก่อนครับ โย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  สาวบางโพนั้นโก้จริงๆครับเฟอร์รารี่เองก็เต้นเบาๆครับ คือถ้าตามสายตานะตะเภาแก้วก็อาจจะมองว่าตัวเองเดินทุกยกหรือเปล่าครับ แต่ว่าเฟอร์รารี่เองก็มั่นใจในอาวุธที่คมกว่าครับ อาวุธเนื้อนี่เป็นของเฟอร์รารี่นะครับผมว่ายังไงก็เฟอร์รารี่นะครับ นี่ครับเฟอร์รารี่ครับ แฟนมวยมองยังไงครับมองใครชนะก็คอมเมนต์เข้ามาบอกกันได้นะครับถือว่าเป็นบรรยากาศเก่าๆครับนำมาฝากกันครับเป็นอีกหนึ่งคลิปที่นำมาฝากกันในวันนี้ถ้าชอบใจอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้ทีมงานด้วยนะครับขอคนละหนึ่งไลค์ฝากกดแชร์ครับเป็นกำลังใจให้กันครับพบกันใหม่คลิปหน้าอยู่ดีมีแห้งซ้ำใบดีสุขทุกคนเจอกันคลิปต่อไปครับ